บอกตรงๆนะสมศักดิ์ผมต้องการส้มทองแดง ปริมาณ3,000ลูกบริษัทผมต้องใช้ปริมาณมาก
ผมเข้าใจแต่คุณก็รู้ว่าส้มสีทองแดงผมก็ต้องการใช้เหมือนกัน มันสำคัญต่อโครงการวัคซีนของผมมากถ้าผมไม่ได้อย่างน้อย2,000ลูก จะช่วยผู้ป่วย ที่มีอยู่ไม่ทัน
แต่โครงการผมก็สำคัญนะผมตั้งใจจ่ายราคาสูงเพื่อให้เจ้าของสวนขายให้ผมทั้งหมดสวน
ธนาธรลองคิดแบบนี้นะ ถ้าคุณเอาไปทั้งหมดคุณก็จะได้กำไรแค่ปีนี้ แต่ถ้าแบ่งให้ผม2,000ลูก ผมจะช่วยคุยกับเจ้าของสวนให้เพิ่มผลผลิตในอนาคตและปีหน้าคุณจะได้มากกว่า3,000ลูกด้วยซ้ำ
คุณกำลังบอกว่าผมยอมลดลงปีนี้แต่ได้มากขึ้นในอนาคต
ใช่ และเรายังสามารถจับมือทำสัญญาร่วมกัน ซื้อในปริมาณที่มากพอที่จะล็อกสิทธิ์จากเจ้าของสวนในหลายปีข้างหน้า ไม่ต้องมานั่งแข่งกันให้ปวดหัวด้วย
ถ้าทำแบบนั้นพี่ได้ส่วนแบ่งเท่าไหร่
ปีนี้คุณได้1,000ลูก ปีหน้าเราวางเป้าหมายให้คุณได้1,800ถึง2,000ลูก และไม่ต้องเสียเงิน สู้ราคาแข่งทุกปี
ก็ฟังดูแฟร์เอาล่ะงั้นเราลองมาทำแผนร่วมกันดู
โอเค